เที่ยวน้ำมสม้มบอกว่า็ดเที่ยวน้ำมัส้มตหมักเพ็ดใจเกลือเื่อตําสูตรเพิ่นมึอนี่ใส้นป่าว่ามันเสาแดกว่ามนึนไปันป่าปั่นน้ำปั่นน้ำน้ำมัส้มรางน้ำหนึ่งสิงหกยวๆกแล้วมันะตาเกี๊ยมเกียมก็ปิ้งเปนิดแค่ร่างกเกี๊ยมนี่ค่ะ มันเสียเปลียงตัวนี้ไนเวอง์มนเกียมเกียมสิเปีงไนอผเห็นป๊ขวดหน่อยนะึงป๊ขวดว่าป่าเ <c oughs> จ้านุ่มมีสมเสีบตะกุแซเสียบคาก็ตำเสียบีดีหันตนี้ยมันมาอวยเสียบอีรี ทั้งคนเขาก็มากแบบว่ปรไซน้ำปลาทั้งคนก็มากต่ำแบบใส่เกลือซื่อก็มีเกลือเปียงนัวสูตรเพิ่นเนี่ยสูตรโปรไซน้ำตาลสูตรเพิ่นใส่เกลือเปียงนัวน้ำปลาสีแก้มก็เปลี่ยงปลานี่มี้ฟ้าแก้มก็ฟ้าแก้มอ่ะท่านปิดทานกอนมังงาทุกคนข้าเกลือเลยแต่หนึงแตงแหวแหววกะเอาหลดนะมุมมีไตโตสูตรเนี่ยสูตรบก็ไตโต สูรบ่ตาตัวโมมีสิเหมือนวะมาเสียลวดตัวส้นี้กูพแอแลี้ยงมานะสี่มึงมืนะน่ะสิมนะเป็นยังไงเสียบว่ะ ยังมา่มารวาสันโอ้ย,ยอะเต้เลยว่ามีไอสุสุสดโอ้เป็ดแหงี่เหลืองเบื่อสัเป้นเพชรสดกม็มีเลยค่ะขอซื้อมาอยู่ฟ้าตู้เย็นอย่าจะเห็นบอกเอ้าซื้อซิปผ่านสุดรในไลายเติบ็ประมาณสาวกูเม็ดสุดก่อนใดิปลายเม็ด เป็น,ปนี่นเย,กยเ,เกี่ยมสิเป,ปียงปลาจำเราไม่สมกินก็เลียงปลาแสบสำเร็จล้วันนี้พักกับกกนะเป็นสิตัดสพักสนาในสูตนเปิน cây phong xe bông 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 นั <c oughs> กขนก็ใส่ใบผักก,ก,กระแนงนักขุนก็ใส่ใบผักอีตูหลายขุนเห็ดต่างกันแซ่บคักแซ่บคักเจ้าน้าไม้ส้มก็ขดส่งมูลร้ายมันสิพวกเสียบเอาตักใส่จานเลย ตัวผสมก็กะซองกินก็พียง,งปเห็นนะัปกาควนขลบซองเอวนนี่เศษแบบนี้โอ้บนทอโคกเลยลกวดข้าววนแน่กวดโคกเศบ เพียงป้าเปียงป้ามาเลยเปียงป้า,ปา,ปากินครับ